ภาวะผู้นำที่ดีควรเป็นแบบไหนครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าการมีภาวะผู้นำที่ดีนะครับผมเป็นคนละเรื่องกับการเป็นผู้นำหรือการเป็นหัวหน้าเลยครับ เนื่องจากว่าถ้าคุณเป็นผู้นำที่มีภาวะผู้นำที่ดีเนี่ยครับคุณจะทำให้ทีมของคุณ คนของคุณ หรือกลุ่มองค์กรของคุณเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นความสำเร็จที่ดีขึ้นมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับผม แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้นำที่ไร้ซึ่งภาวะผู้นำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเลยครับ และนี่คือ หก ภาวะผู้นำที่ผู้นำที่ดีควรจะมีไว้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์เสมอครับผม ผู้นำก็คือคนคนหนึ่งครับ มีทั้งรัก มีทั้งโลภ มีทั้งโกรธ มีทั้งหลงเป็นเรื่องปกติครับผม แต่วันนี้เมื่อคุณเกิดอารมณ์โมโห หรืออารมณ์ขุ่นเคืองในจิตใจ ผู้นำที่ดีจะใช้ภาวะความเป็นเหตุเป็นผลนะครับผมเข้ามาข่มอารมณ์ตรงนั้นไว้ และตอบกลับไปอย่างมีเหตุมีผลมากที่สุดครับผม ข้อที่สองนะครับ เป็นผู้ฟังที่ดีมากกว่าผู้พูดที่ดีครับ บอกแบบนี้ก็ได้ครับว่าผู้นำที่ดีระดับโลกทุกคนเลยนะครับผมเป็นผู้ฟังที่ดีทั้งนั้นเลยครับ เนื่องจากว่าตัวคนรอบข้างของเราหรือคนอื่นที่นอกจากเราเนี่ยครับเป็นกระจกส่องสะท้อนตัวเราที่ดีที่สุดครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากพัฒนาส่วนไหนอยากรู้จุดด้อยของตัวเอง ฟังคนอื่นให้เยอะเข้าไว้ครับผมแล้วเอามากลั่นกรองพัฒนาตัวเองต่อเพิ่มเติมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่สามนะครับมีทักษะการสื่อสารที่ดีครับผมไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียนะครับหรือกับคนรอบข้างกับคนในทีมหรือคนรอบนอกนะครับผมผู้นำที่ดีควรมีภาวะในการสื่อสารที่ดียิ่งกว่าด้วยครับถ้าเป็นในตำราที่ผมเคยอ่านจะเป็นในเรื่องของ เจ็ด ซี เจ็ด ซี ในที่นี้ก็คือจะมีเรื่องของ clear consistent credible confident civil concise และ compassionate ครับผมข้อที่สี่นะครับเป็นแบบอย่างที่ดีครับผมมีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้นะครับว่าการกระทำหนึ่งการกระทำนะครับมีค่ากว่าคำพูดสวยหรูทั้งปวง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมแน่นอนครับว่าการกระทำของผู้นำจะส่งผลต่อคนรอบข้างและคนที่ติดตามเข้ามามากกว่าการใช้คำพูดที่สวยหรูดูดีเพื่อปลอบประโลมเขาครับผมเพราะฉะนั้นทำให้เห็นทำให้ดูนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีจะดีที่สุดครับข้อที่ห้านะครับไม่หยุดที่จะเรียนรู้ครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโลกทุกวันนี้หมุนเร็วขึ้นทุกวันนะครับผมมันแปลว่าวิธีการเก่าๆที่เราเคยรู้ไม่สามารถเอามาใช้แก้ปัญหาใหม่ๆได้เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำที่ดีที่จะนำองค์กรและบริษัทของคุณให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับผมคุณจะต้องศึกษาไม่หยุดครับเพื่อหาหนทางใหม่ๆในการแก้ปัญหาเสมอครับผมและข้อที่หกนะครับผู้นำที่ดีต้องมีความรับผิดชอบครับผมความรับผิดชอบที่นี้หมายถึงว่าถ้าวันนี้ผลงานที่ออกมาดีนั่นคือผลงานของทีมและของผู้นำด้วยครับแต่วันนี้ถ้าผลงานที่ออกมานั้นไม่ดีหรือผิดพลาดนั่นคือสิ่งที่ผู้นำควรออกมายืดอกรับผิดชอบว่านี่คือสิ่งที่เขาผิดพลาดยอมรับมันขอโทษและยินดีแก้ไขให้เร็วที่สุดครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับความรับผิดชอบอาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่ผู้นำควรจะมีมากที่สุดก็ได้ครับ